จ้าลูก
สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับ อ่ามื้อนี้ถือโอกาสดีนะครับ เดินทางมาอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มาเบิ่งคอกควายอายุมากกว่าร้อยปีครับ อยู่กับป้าเหนกเดี๋ยวให้ป้าเหนกอธิบายเลยครับบอกบอกประวัติความเป็นมาให้ฟังครับว่าสมัยก่อนตะกี้นะเลี้ยงควายจังใดนะครับป้าเหนกสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ป้าเหนกใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
<laughs> ป้าเหนกเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับป้า
จ้า
อืม
ป้าเนกเจกา
อืม คอกควายเราอยู่ไหนครับป้า
คอกควายอยู่หลังศูนย์เด็กเล็กทุ่งคอก
อ๋อ
ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ
อ๋ออยู่สุพรรณ
จ้ะ
ป้าพูดไม่เหน่อเนาะ
<laughs> ทำไมจะไม่เน่อเน่อมากเลย
<laughs>
รู้เลยห้างเสี่ยงรอบอกเลยวัดสุพรรณ
ปกติต้องว่าเอ๊ะก็ว่าไม่เหน่อนะแต่ทุกคนก็ว่าเหน่ออะไร
ลูกนุ่ม อ่า เน่อเน่อเน่อมากเน่อมาก
นะครับ แล้วคอกป้านี่มีชื่อไหมครับ
มันก็ไม่นั่นหรอกก็เขาเรียกบ้านกันเรียกคอกไอ้โชคไอ้โชค
อ๋อ
คอกไอ้โชค
ไอ้โชคนี่โชคนี่
พ่อฝ่าย
ชื่อพ่อควาย
พ่อฝ่าย
อืมเรามี ตอนนี้ เดี๋ยวอยากให้ป้าเล่าให้ฟังหน่อย ว่าประวัติความเป็นมาของคอกเรายังไงบ้างครับป้า
คอกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นโลมเป็นโลมแล้วควายเนี่ยมันขุดลึกมากเลยก็เลยเอาแมคโคร เอาตักไอ้ที่โลมเนี่ยขุดไปไว้ไปฝังตรงที่มันที่ดอนเนี่ยไปฝังตรงโลมแล้วก็มาซักคอกคอกใหม่เป็นคอกแบบนี้เมื่อก่อนเป็นคอกไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยแล้วก็มีสแลมมีอะไรเงี้ยอยู่โล่งๆแต่ทีนี้มาปรับปรุงใหม่คือว่ามามุมตั้งมุมแผ่นชีตมาตัดยางล้อมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ฝ่ายนี้เกิดมาฉันก็มีมาอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมีงัวคอกหนึ่งฝ่ายคอกฝูงหนึ่งเพราะว่างัวเนี่ยมันกินบนดอนฝ่ายมันกินในน้ำก็เลยปล่อยงัวไปงัวเมื่อก่อนสี่สิบประตัวเนี่ยเพิ่งจะได้สองสามหมื่นเอง แต่ก็เลยเอาฝ่ายไว้ทุกวันนี้ก็เลยมีฝ่ายที่จริงนะเมื่อก่อนเนี่ย
สี่สิบตัว ครับ
ยังแข็งแรงกันดีนะบ้านพี่น้องหลายคนเนี่ยมีประมาณสามสิบประตัว ทีนี้ก็เอาไว้แค่พอเราเลี้ยงไหว
อืม ครับ
แต่ว่าพูดพี่ชายนะเขาพูดมาดมดายว่าค่ายหมดไม่ได้เพราะพูดว่าค่ายหมดใจเขาไม่ดีก็เลยเอาแค่ที่เราไหวสิบประตัวเลือดสิบประตัวจ้ะเมื่อก่อนมันมีสามสิบประตัวไฟเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นไฟพันทุ่งไฟไทยแท้
อ๋อ
มันพลาหน้าน้ำเนี่ยทุ่งล่างบางลี่ต้องพี่น้องเนี่ยมันจะน้ำมันจะท่วมเขาก็เอามาจ้างเราเลี้ยง
อ่าฮะ
เลี้ยงพอมีลูกเขาก็แบ่งเอาเราข้อเป็นตัวเมียตัวผู้ให้เขากลับไปพอเลิกหน้าน้ำเขาก็เอากลับไป แล้วเขาเอาไปเลี้ยงเองแล้วก็ถึงได้มีมาทุกวันเนี้ยฝ่ายพวกเนี้ย
อืม
เกิดมาฉันเป็นหกสิบห้า หกสิบหกเนี่ยฉันเกิดมามันก็มียุ่งเงี้ย และพี่ชายนะเขาจะแปดสิบแล้วเขาก็ว่าเกิดมาเขาก็มีฟุ้งฝ่ายอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าโตมาบนหลังควายเลย
จ้าจ้าใช่ใช่เพราะทุกวันนี้มีไถมีแอกมีเกียนมี มีโกกทุกวันเนี้ยที่ที่เก็บไว้ทุกวันเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าใช้ไฟไถนา
ครับเมื่อก่อนเราก็แบบ เลี้ยงควายก็ใช้แรงงานด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับอืม
กบหลังล่องอ้อยเมื่อก่อนทำอ้อยก็ฝ่ายกบหลังล่อง
ครับ
ฝ่ายไถนาคูดค่ะเอ่อไอ้ทุกอย่างแหละทำ ทำเทือกทำอะไรใช้ไฟทั้งนั้น
ครับ
พอตีสามตีสี่ก็ต้องตื่นแล้ว พี่น้อง ข้ามถนนไปฝั่งนู้นนาอยู่ฝั่งนู้น ขับเกียนกันไปเทียมเกียนกันไป
อ่าฮะ โอ้
มีทุกวันนี้มีมีทุกอย่างเลยมีโกกมีแอกมีเกียนมีทุกอย่างต้องที่
ครับ
เข้า ทำกินทุกวันเนี้ยเพราะว่าพวกนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เขาช่วยเรามา
อืม
ลูกแปดคนน่ะ
ครับอ๋อก็ต้องเรียกว่าบุญคุณควายเราเลย
จ้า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 พี่ชายเขาถึงได้บอกว่าจะข้าบอกว่าขายหมดขายหมดไม่ได้กูใจไม่ดี
ครับ โอ้ใจหายเลยเนาะ
เออเขาบอกแต่เรานะแข้งข้าไม่ดีแล้วเราก็อยากจะปล่อยได้เราก็อยากจะปล่อยเออ
ก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็ก
จะใช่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 
อืม อ๋อป้าครับเมื่อก่อนอ่ะเราใช้เราเราเราเลี้ยงควายเนี่ยเพื่อใช้แรง
ใช้แรง
สมัยนี้เนี่ยครับอ่าเราเรา
ชอทำไมเมื่อก่อนสมัยก่อนน่ะ สามปีได้สองตัว ขอโทษพลาไฟเป็นสัตว์แล้วมันไม่ได้ทับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราต้องไปไถนา
อ๋อ
ไปลงนาไฟ
ก็ไม่
เอาเอาไฟไปก็มันไม่ได้ทับกันเอาไฟไปทำใช้แรงงาน
เออไปใช้แรง
เดี๋ยวนี้ปีละตัวละตัวนับได้เลยตั้งแต่เลิกทำนาเอาไฟไถนามาเนี่ย
ก็คือสมัยก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียก็ใช้แรงหมดเลย
ใช้แรงหมด ทุกเนี่ยพวกนี้ไถนามาทางนั้น
อืม ครับอืม
เนี่ยพวกนี้ไถนามาทางนั้นมีพวกไอ้โชคในรุ่นหลังไม่ได้ไถแม่ไฟที่ว่าออกลูกมาสิบ ได้สิบแปดตัวเนี้ยก็ไถไถนาคลาดนามาตลอดเลย
ครับไอ้โชค โชคคือพ่อพันธุ์หนึ่งเดียวของเรา
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เมื่อก่อนได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็ไม่ได้ที่ได้มาเปลี่ยนนะเอาควายเราในคอกนี้ที่เปลี่ยน
อืม อ๋อก็เป็นเหล่าเก่าของเราเลย
และ ของเก่าของแกไม่ไม่เคยไปซื้อพ่อควายที่ไหนมาเลยมาเปลี่ยน
ครับ
เอาควายในคอกเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อมันดั้งเดิมมาใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีก
ทีนี้เหมือนว่าเลือดมันนั้นเข้าอืม
มันชิด
มันก็เลยเลยย่อมลงมา
อ๋อก็เล็กลงมาหน่อย
อืมใช่แต่พ่อฟันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เมื่อก่อนนะมันจะใหญ่กว่านี้
นี่ขนาด อ๋อ
เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนพ่อควาย
ครับก็คือ
เราใช้ไฟในคอกนั้นที่ทำพ่อควาย
ถ้าอย่างตัวใหญ่ตัวสูงเท่าไอ้โชคอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแม่พันธุ์ก็คือตัวเท่านี้เลย
ใช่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 
อ๋อ แต่ทุกวันนี้ที่ที่ดูว่ามันเล็กลงเนี่ยก็เพราะว่าเลือดเขาชิด
ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนพ่อฝ่ายพ่อฝ่ายที่อื่นเลยคือว่ามันเอาในคอกนี่ทำเป็นพ่อฝ่ายตลอดเลย
อืม ครับ อืม
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วยังดีมันยังให้ลูกได้นายโชคเนี่ย
ครับอ่ะผมเห็นไข่เขาบิด
มันธรรมชาติของเขา
มีผลไหม อ๋อเป็นธรรมชาติเลย
ไม่ต้องไปตื่นเต้น
ครับครับก็
ใครว่าพ่อควายแม่ฟ้าแม่พ่อควายแม่พ่องัวไข่บิดบิด ไม่มีลูกไม่จริง
ครับ
มาท่ามีคนนี้ได้เลยนะก็เลี้ยงมาก็ไข่บิดอย่างนี้แหละ
<chuckles> ครับ ไม่มีผลต่อการให้ลูก
ไม่รู้นะฉันก็ไม่รู้แต่ไอ้ไอ้แบบนั้นไม่รู้แต่ที่ฉันเลี้ยงมาเนี่ยก็มันได้ลูกปีละตัวตัวตัว
ก็ให้ลูกดีด้วยสวยด้วยนะครับ
เออ แม่ฝ่ายก็เดี๋ยวนี้มันเพราะว่าพอเป็นสัตว์มันได้ทับเฉียวพออลูกออกมาได้น้อยนึงไม่กี่เดือนมันก็เริ่มเป็นสัตว์มันก็ทับได้แล้ว มาทำไมก้อนเนี่ยเราลงไร่ลงนาพอควายเป็นสัตว์ก็พ่อควายไปทางแม่ควายไปทางหนึ่งมันก็ไม่ได้ทับมันก็ถึงได้สามปีต้องตัว
อืม อื้อฮือ ครับ
เนี่ยทุกปีเนี่ยได้ปีละตัวละตัวมั้งนะ
ครับ โอ้ ตอนนี้ก็ตื่นตาตื่นใจกับควายที่อยู่ในคอกของป้าเหนกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นควายแม่พันธุ์เองก็ดี แล้วก็ควาย ควาย ควายน้อยลูกๆเองก็ดีนะครับ ควายแม่พันธุ์ อ่ะ เอาอย่างนี้ครับป้า ในคอกของเราเนี่ย ตัวที่มีอายุเยอะที่สุดเนี่ยกี่ปีครับ
มันก็อีแผ่นี่แหละลูกสิบต้องไอ้ที่สิบแปดปีอ่ะสิบแปดตัวนะ
สิบแปดตัว
อ่า
อื้อหือลูกสิบแปดตัว
มีอยู่ตัวที่สิบแปดตัวเมื่อกันนั้นน้องๆอีนี่นานฉันเลี้ยงจนตาซักซื้อไปตัวมันไม่มีลูกไงหมดลูกซักแฮ ถึงหมดลูกถึงได้ค่ายอ่ะฉันเลี้ยงอ่ะหมดลูกถึงถึงได้ค่ายฉันไม่เคยค่ายทั้งแม่ทั้งลูกแบบนั้นเลย
เออ อ๋อ อ๋อ ก็คือขาย ขายลูกอย่างเดียว
อ่า
ขายลูกอย่างเดียว
ตาซักมันเอาไปตัวนึงแต่ฉันว่าท้องตาซักว่าไม่ท้อง
<chuckles>
อ่า
เออ
ตาซักเนียนเลย
ครับ
<laughs> ตาซักเขาว่าไม่ติดลูกไปเขาว่างั้นแต่ฉันว่าท้อง
โอ้ ก็คือจริงๆแล้วความ ความเป็นมา เป็นมาของคอกเราเนี่ยก็คือมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด
รุ่นปู่รุ่นรุ่นปู่แล้วก็มารุ่นพ่อเขาแบ่งให้กันมาก็มีก็แล้วก็มาเลี้ยงฝ่ายทุ่งแล้วฝ่ายทุ่งเขาก็ฝ่ายทุ่งเขาก็แบ่งตัวตัวเราเข้าตัวเมียไว้อะไรเงี้ยเพราะเป็นลูกนั้นมาเมื่อก่อนนะมีสามสี่สิบตัว
ครับ โอ้โห
ยังมีคนไล่คนยังไม่ได้แยกกันก็ยังช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูได้พอเขาแยกไปแล้วก็เลือดซ้ำเท้า
ครับ อ๋อ ครับ เอาแล้วอย่างเงี้ย วิธีการเลี้ยงของป้า ป้าเลี้ยงยังไงครับ
ก็พอเช้าฉันปล่อยไปฉันตอนเช้านี่ตอนเช้านี่พอตื่นมานี่ปล่อยออกจากคอกปูนนี่ไปอยู่คอกโน้นฉันให้กินฟางหนึ่งก้อน
ทุกวันนี้นะ ครับ
พอฉันทำงานเสร็จเช้าฉันก็ปล่อยไปครึ่งวัน
หนึ่งก้อนนี่หมายถึงว่า
ให้ฟางกินฟางครึ่งก้อนหมดนี้
หมดนี่คือ
หนึ่งก้อน
หนึ่งก้อน เรามีประมาณรวมควายน้อยด้วยนี่กี่ตัวนะครับ
สิบสองสิบสามตัว
สิบสามตัว
แล้วก็เย็นฉันให้กินอีกสี่ก้อนกินสี่ก้อนนี่กินเย็นกลางคืนเลยเช้าก็ยังไม่หมด
ครับ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเลี้ยงควายเนี่ยพยายาม น้ำเรื่องน้ำเนี่ยคอยดูให้ข้าวกินให้สมบูรณ์
อ๋อ ขาดน้ำไม่ได้
ขาดน้ำไม่ได้
ครับ
ฝ่ายนี้ พอเย็นฉันพอป้อจะเข้าคอกฉันปั๊มน้ำใส่ รองนู่นฉันก็ฉีดฉีดให้เขาเปียกหมดเลย
อ่า ให้เขาตัวเย็น
แล้วตัวเย็นแล้วเขาเอามากางมุ้งลงมุ้งเข้าคอก
อ๋อ ครับ แล้วอย่างกลางวันอย่างช่วงกลางวันเนี้ยเรามีปล่อยไป
เดี๋ยว กลางวันนี่ถ้าเราก่อนจะเข้าเข้าบ้านนี่เราปล่อยเขานอนนอนปักนอนโคน
อ๋อ
มันมีปักที่ไหนเราก็พาเข้าไป
อ๋อก็เป็นทุ่ง
เป็นทุ่งมีทุ่งอยู่ชายนู้นอะ
อ๋อ ครับอ๋อป้าป้าก็จะไล่ควายไปไปทางนู้นอ๋อ
ไปจ้ะก็ เดินไม่ไหวก็ขี่รถนี่แหละไป
ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปไล่ไปควายก็ค่อยๆเดินไป
วันนั้นแหละนั่นแหละ เดินไป
ตัวที่เป็นคุมฝูงก็ไอ้โชคของเรา
ไอ้โชคแม่ไป
ไม่เอาไป
ไอ้โชคแม่ไปอยู่บ้าน
อืม
พอไปแล้วมันรู้สึกว่าถ้าฝ่ายรุ่นๆอย่างนี้มีมันจะห่วงตัวเมียห่วงตัวผู้เงี้ย
อ๋อ มันจะขวิด
มันมันก็จะมึงกูกูมึงอะไรเงี้ยฟิตกันอย่างเงี้ย ก็เลยเอาไอ้โชคไว้บ้านพอกลับมาเราก็ปล่อยรวมกันพอเช้าเราก็ปล่อยจะไอ้โชคจะมงนู้นอยู่กับแม่ฝ่ายแล้วก็มาปล่อยรวมกันนี้
อ๋อ ครับ อ๋อก็
แม่ฝ่ายนี้ฉันจะจะกาพ่อฝ่ายนี้ถ้ามันออกลูกนี่ฉันจะแยก ฉันไม่ได้ให้มาออกงี้
ครับอืม โอ้เป็นวิธีการเลี้ยงแบบตั้งแต่โบราณเราก็เลี้ยงแบบนี้มา
ตั้งแต่โบราณอยู่ในปลักแต่มีรุ่นนี้แหละเพราะว่ามันเป็นคอกปูนเรากลัวมันลื่นมั่งอะไรมั่งเนี่ยแข้งข้ามันก็โยกกระเยก
ครับ อ๋อ ครับ อืม
เมื่อก่อนนะมันออกไงก็อยู่ในในคอกนี้แหละทีนี้
ครับ
พอนะเข้านะเข้าเราเทพื้นปูนเนี่ยมันจะขี้มั่งเยี่ยวมั่งมันเป็นน้ำมาละเราก็กลัวแข้งข้ามันก็ยกกระแยก
ครับ
มันกวดกันมั่งอะไรมั่งอ่ะ
เออเราก็ทำให้คอกมันสะอาดมากขึ้น
อ่าใช่ใช่พอตื่นเช้ามาฉันก็จ้างเขาคนขี้ไฟ
<chuckles>
ทุกเช้าไป
ครับ
เอาฟางใส่ไว้ฉัน
อืม คือตอนนี้เราทำเองคนเดียวไม่ไหว
ทำไม่ได้เลยจ้างเขาตั้งนาน
<chuckles> เริ่ม ข้อเข่าข้อขาเริ่มไม่ดีแล้ว
ไม่ดีเลยปะโน่
<chuckles> ครับ โอ้โห แล้วตอนนี้ที่เรามีเนี่ย มีควายน้อยด้วยเนี่ยป้ามีแบ่งมีเปิดมีขายอะไรมั้งไหมครับป้า
มีมีค่ายใครจะมาซื้อก็ค่ายนาน
ก็ โอ้ใครมาซื้อก็ขายได้เลย
ค่ายแบ่งค่ายที่นี้ก็จะมีค่ายเนี่ยไฟรุ่นๆเนี่ย
ครับ
สี่ตัว
อืม เอ
ฉัน่เปิดค่ายอยู่แล้ว
อ ขอเบอร์โทรหน่อยครับป้า
เบอร์โทรเลยเดี๋ยวกันนะจำไม่ได้
ขอดูก่อน <chuckles> นี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นรุ่นเก่ารุ่นเก่าจริงๆนะครับ
เดี๋ยวกันแป๊บนึง ใช่ใช่
ดูโทรศัพท์หน่อยครับป้าขอดูโทรศัพท์ <chuckles> หันหันหันอีกหน้านึงมา
เนี่ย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 ข้างหลัง
โทรศัพท์นะครับเป็นแบบปุ่มกด <laughs>
หลานสาวเขาขายโทรศัพท์เขาให้สไลด์มาเอาไปคืน
นี่ ใช้ไม่เป็น
ขอปุ๊บขอวงโกดหกร้อย สไลด์สามพันแปด
<laughs> โอ้ มันไม่มีปุ่มให้กดไม่เอา
เออ ไม่เอาสไลด์ไม่เคยมีเวลามาเล่นอย่างสไลด์กับเขา
ครับ
เราเลี้ยงควายนี่พ่อควายมันกินกระถินพอควายกินง่วนๆเราก็ตัดกระถินพ่วงมาให้พ่อควาย
อ๋อครับอ่ะทีนี้ขอเบอร์โทรโชว์เบอร์โทรหน่อยครับ
นี่ลูก ไหนวะ
กลับอีกด้านนึงครับป้า นั่นแหละนั่นแหละนี่นะครับเบอร์โทรทุกคนดูนะครับศูนย์เก้าสาม หกสามเก้าสองสามหกเก้า โทรมาหาป้าเนก โทรมาหาป้าเนกครับ
ก็ ก็ ก็เมื่อกี้กำลังห่อขนมกันอยู่พอเราบอกฮัลโหล เฮ้ยต้องใส่นุ่มๆมาจีบแน่เลยละล่านะ
เอ้ย
หนุ่มๆมาจีบแน่เลยเขาว่าน่าจะป้าเนตพูดเสียงหวานแท้ฮัลโหลอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องป้านุ่มหนุ่มๆมาจีบแน่เลยเฮ้เขาก็ห้าว่าที่พูดนะไม่พูดกับพวกกูไม่ดีที่พูดหนุ่มๆนะเออโลโลก็ว่าเก่งว่า
นี่ ครับ เออ ต้องใช้เสียงสองเสียงสามหน่อยหนุ่มๆโทรหา
<laughs> ป้าคนเสียงดังฟังชัดลูก
ครับป้าเนกทีนี้ผมเห็นควายแม่พันธุ์เนี่ยเขาสวยมากเลยป้าเนกจูงมาให้ดูสักตัวนะครับแบบสักตัวคือเขาสวยมาก
อืม
เขายาวครับเขายาวก็คือสมกับที่เป็นควายโบราณจริงๆนะฮะ
โอ้ย
นะครับตอนนี้ป้าก็เดินกระย่องกระแย่งหน่อยนะครับขาขาไม่ดีครับ
แพรมาลูก
นี่อันนี้คือแม่แพน
แม่แพรแพรแพรแย่แพร
อ่าแม่แพร
แพร
อ่าไม่เป็นไรครับป้าดูได้อยู่ดูได้อยู่
แพร แล้วเอากำไรก็ได้
นี่นะครับ นี่นะครับ
พอนี้นะพอได้กินคนไม่แปลกหน้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
คือ ครับ
กำไรลูกกำไรกำไร
นี่นี่นี่นะครับ
นี่กำไรลูกกำไร กำไรลูก กำไร
โอ้ในนี้มีชื่อทุกตัว
ชุกตัว
ป้าจำชื่อได้ทุกตัว
ได้
อือหือแน่นอนจริงๆ
อีลูกกำไรอีแพรอีรอดอีเพชร
โอ้โห
ชื่อมันที่ดาราดาวนั้นดังๆก็ชื่อดารานั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนั่นหรอก
โอ้
เออที่มัน เราว่าดีอะ
นะฮะ
เงินทุ่งเงินทั่งอะไรเราก็ชื่อไป
ครับนี่ก็เป็นควายน้อยควายเด็กอะไร
มาลูกนม
อายุรุ่นๆนะครับยังไม่ถึงปีมั่งหนึ่งปีมั่งนะครับอันนี้
สองปีมั่ง
สองปีก็มีนะครับป้าก็แบ่งอยู่นะครับก็โทรมาได้เลย นะครับโทรมาหาป้าเนกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ไอ้โชคนะครับพ่อพันธุ์ของเราที่บอกว่าไข่เขาบิดนะครับ นี่ เป็นรูปหัวใจเลยนะครับ mini heart นะครับก็
กำไร ตัวนี้ลูกประมาณสิบสามสิบสี่ตัว
ในนี้ก็เป็นลูกของไอ้โชคหมดเลย
ใช่ลูกคุณโชคหมดเลย
ครับอ๋อไม่มีผลกับการให้ลูกแต่อย่างใด
ไม่มีนะมันก็ได้ปีละตัวละตัวตัวมันก็ทับได้
ครับ อืม ครับ ในนี้ก็เป็น
ทีนี้ตัวมันใหญ่พลาลงบางทีขามันจะกระโยกกระโยกกระโยกตัวมันใหญ่นะเพราะเพราะไฟตัวมันใหญ่
อ๋อ ครับ อ๋อเอ้าแล้วไอ้โชคนี่เป็นลูกของแม่ไหนครับ
ลูกแม่มันค่ายไปแล้ว
แม่ขายไปแล้ว
จ้ะ แม่หมดลูก
อ๋อ แม่หมดลูกก็เลยขายไป
แม่หมดลูก
เอาแล้วเขาขายไปทำอะไรครับป้า
ก็แม่ก็ไม่รู้เขาว่าไปเลี้ยงเลี้ยงจริงหรือเปล่าเขาซื้อไปตอนเราไปจากเรานะเขาเห็นเราเลี้ยงงี้
อ๋อ
เขาก็ว่าเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงแต่คนทับกระดานนะเขายังเลี้ยงอยู่เลยนะแต่เขาบอกว่าตายตายแล้วเขาก็เอาเข้าเก็บไว้
อืม
ตายแล้วเขาจ้างคนชี้
อ่า ครับ
แล้วเขาก็เอาเข้าเก็บไว้
อืม
เข้ามันใหญ่มากเลยอีนั่นนะ
โอ้โหนี่ก็พาทุกคนมาชมควายเหล่าเก่าอายุมากกว่าร้อยปีนะครับของสุพรรณบุรีนะครับ ป้าช่วงสุดท้ายฝากหน่อยครับช่วงนี้เราจะมีแบบ เกษตรกรรุ่นใหม่ๆสนใจมาเลี้ยงควายเยอะนะครับป้าป้าฝากหน่อยว่าเลี้ยงควายมันดียังไง
เลี้ยงควายมันดีนะ มัน มันแล้วแต่คนรักสัตว์นะ
อ่าครับผม
เพราะว่าถ้าคนรักสัตว์เนี่ย มัน มันก็ซื้อง่ายแต่ว่าก็ขายยากเพราะคนไม่ค่อยขายกัน
เออ
คนที่คนรักสัตว์นะนะอย่างกับฉันนี่ฉันถือว่าอายุฉันเยอะแล้วไปไม่ไหวเขาก็บอกว่าซื้อไปเลี้ยงไปเลี้ยง
ครับ ครับ
เขาเลี้ยงไม่เลี้ยงฉันก็ไม่รู้ก็เขาซื้อไปนะ
อาแล้ว เราก็แบ่งเข้าไป
แป้งเข้าไป
ครับ
แต่ว่าถ้าคนรักสัตว์นะ เขาว่าเลี้ยงควายดีกว่าเลี้ยงงัวเขาว่างั้นนะอ๋อ
อ๋อ ง่ายกว่า
ฉันก็จะใกล้ฟางเพราะว่าควายนี้ในน้ำมันยังลงกินได้
ครับ ครับ
งัวมันกินแต่บนดอน แต่สมัยนี้ยังไงท่านก็ไม่รู้นะแต่มันจะเป็นที่เราตั้งคนตั้งรักก็ไม่รู้บางคนที่เขาเลี้ยงงัวเขาก็ว่างัวเลี้ยงง่ายฟ้า
อ๋อ
ตัดต้นข้าวโพดที่กินอะไรให้กิน
<chuckles> ครับ ก็แล้วแต่
อ่าฉันนะร่านชายมันค่ายคล่องเปลือกข้าวโพดที่เขาปอกค่ายนะมันเอามาให้ฝ่าย
ครับ
ฉันบอกว่าไม่ต้องเอามาหรอกฝ่ายนะ มันอยู่ของมันดีๆแล้วเหมือนว่าเอายามาให้กินข้าวโพดพวกอะไรเนี่ยเขาก็ต้องฉีดยา
ครับผม
ไม่งั้นนอนแมลงอะไรมันก็มันก็กัดเจ้าอะเลยฉันบอกว่าไม่ต้องเอามาหรอก
ครับ
เพราะว่าเราเลี้ยงเราก็รักนะมันอยู่ของมันดีๆไปเอายามาให้มันกิน
<chuckles>
ฉันไม่ให้เอาไม่ให้เอามา
ครับ อ๋อ
อ่า
คือที่นี่ของป้าก็จะเป็นแบบพวกฟางแห้ง
จ้าจ้า
ก็เป็นธรรมชาติหมดเลย
ฟางฟางแห้งกระถินสดอะไรเนี่ยมันกินทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันกินฉันใบยอ
อ๋อ
ใบยอปลูกไว้นะมันกินโกล้นหมดเลยใบกระยอใบใบกะเพรา
ใบกะเพราก็กิน
ใบกะเพราก็กิน
<chuckles> โอ้ที่มาของกะเพราควาย <laughs>
เออ อ่ะ เขาบอกว่ามึงจะไปผัดกะเพราเลยเขาว่าผัดกะเพราข้างในเลย
โอ้
ใบกะเพราเนี่ยมันกินเฮี้ยนหมด
อื้อฮือ
มันตอนนี้มันมันเริ่มแรงเลยด้วยนะมันไม่มีอะไรกิน
อ๋อ ครับ
มันไม่เหมือนแตะก่อน
อะไรเป็นสีเขียวมันก็กินหมดเลย
เงินดากินหมดเนี่ย
อ้าว ป้าครับ อย่างเวลาที่เราจะต้อนไปที่แปลงปล่อยแปลงเลี้ยงของเรา อย่างเงี้ย
อืม
เดินผ่านไปอะ อยู่ตามข้าง ข้างทางเนี่ยมันจะมีทุ่งนา นาข้าวเขานะครับป้า
มันเราก็ไม่ให้มันลงมันก็ไม่ลง
มันไม่ลงใช่ไหมครับ?
ไม่ลงเราคอยเรียกคอยดูของเรา
อ๋อ
มันก็ไม่ลง
ครับ
ไปถึงตรงที่ปลักมันอยู่มันเคยลงมันก็จะลงปลักมัน
เขาก็จะจำได้
จ้าเขาจำได้
อืม
พอถึงเวลามันจะกลับแล้ว
ก็
มันถ้าแดดร้อนเนี่ยมันจะกลับมานอนปลักแล้วนอนโคลนแล้ว
อ๋อ เขาก็จะรู้เวลาของเขา
เขาจะรู้
ครับ อืม ก็ถือว่าเลี้ยงควายมันก็เป็นการสร้างรายได้ของเราด้วยนะครับป้า
อืมนั่นแหละเขาคนเลี้ยงงัวเขาก็ว่าเลี้ยงงัวดีฟ้าแต่ฉันนะว่าเลี้ยงควายดีฟ้าในน้ำในท่ามันกินได้หมด
อืม ครับ
นะ
ดูแลง่าย
เงินดูแลง่าย
โอ้โฮ เนี่ย
ยาฉันก็ฉีดเองฉันไปเอาวัคซีนมาจากอำเภอฉันก็มาฉีดเอง
เออ ดูแลยังไงครับ
ใส่
เรื่องโรค
ว่า ว่าก็ฉีดวัคซีน
ฉีดเองเลย
ป้องกันฉีดเอง
รู้ยาได้ยังไงครับ?
ว่าก็เราจะถามเข้าว่าควรกี่ซีซี
อ๋อ
เขาก็จะบอกเลยเราก็เฉลี่ยดูสิว่าเออน้ำหนักแค่นี้ประมาณกี่ซีซีอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ยาอยู่ค่าแข้งข้ามันงอกแงกหน้ากีบหน้าอะไรนะฉันก็จะไปเอายามาฉีดเอง
ครับ โอ้ป้าจัดการเองหมดเลย
เพราะว่าถ้าคนอื่นมาฉีดเนี่ยมันจะตื่น
อืม
มันไม่ค่อยให้ฉีดนี่ฉัน
ไม่คุ้นกลิ่น
ฉันไปเลี้ยงเนี่ยฉันจะมีกระติกเล็กลูกนึงฉันจะแช่น้ำแข็งไปเลย พอใกล้มันฉันก็กดยาปึ๊ด
อ๋อ
เราก็จำไว้ตัวนี้เราเลี้ยงทุกวันเราก็รู้ว่าตัวเนี้ยฉีดยาแล้ว
เราฉีดไปแล้ว ครับ อ๋ออย่างอย่างอย่างควายน้อยอย่างเงี้ยลูกควายอย่างเงี้ยครับป้าเราใช้วิธีฉีดหรือว่าใช้วิธีแบบป้อนยาเข้าปาก
ไม่ใช่ฉีดเลย
ฉีดเลย
ฉีดเขาก็อัพเหนือ
ไม่ดิ้นเหรอครับป้า
มามันก็มันเพลินๆกำลังกินเพลินเราฉีดเรากดปึ๊ด
โอ้แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว
เออ
เอาเข้มคม
เก่งจัง <laughs> ต้องเปลี่ยนเข็มบ่อยๆอืม
ๆใช่ใช่แต่ก็เข้มก็ห้นหนึ่งแต่ เข้มอันก็ใช้ได้ห้นห้นหนึ่งอะไร
ครับ
ฝ่ายทุกตัวเนี่ย
อืม โอ้ดีจังเลย โอ้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับวันนี้ที่ได้เข้ามาหาป้าเหนกนะครับซึ่ง
จ้ะ
เป็นคนรุ่นเก่าแก่เลยแล้วก็รวมถึงควายเหล่าเก่าที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เข้ามาดูควายแบบควายไทยแท้ๆนะครับป้า แบบเลือดเข้มข้นเลยสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นทวดนะครับ คิดเห็นกันยังไงนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับที่สำคัญก็คือป้าเหนกแกก็ยังแบ่งอยู่นะครับเป็นควายควายไทย
ตัวผู้สี่ตัว
ควายไทยแท้ๆนะครับมีทั้งตัวผู้นะครับตัวผู้ที่อยากจะแบ่งไปนะครับก็มีกี่ตัวนะครับป้า
สี่ตัวจ้ะ
สี่ตัวนะครับใครต้องการก็เข้ามาชมได้เลยโทรหาป้าอีกทีนึงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ อ่านะครับคิดเห็นยังไงก็เข้ามานะครับมาชมที่คอกก็ได้นะครับแม่พันธุ์นี่เรียกว่าอ่างไม่รู้จะอ่างยังไงนะครับ ใหญ่มากนะครับ
<laughs>
ก็เข้ามาหาป้าเหนกได้เลย
อ่างใหญ่
เนี่ยนะครับ คือเป็นคนพูดเก่งนะครับพูดไม่เนอพูดไม่เนอไม่เนอเลย
เนอสุพรรณ
<laughs> นะครับ
เนอ
พูดไม่ทันเลย <laughs> คุยเก่งคุยดีมากครับป้าเป็นคนสนุกสนานนะครับน่ารักมากก็เข้ามาพบมาคุยกันได้เลยนะครับ
<laughs>
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่จนถึงถึงตอนนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้มีควายงามกันทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณป้าเหนกมากๆครับสวัสดีครับ
จ้า